สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Poke Saga นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนครับมาดูเกี่ยวกับระบบชะตาศัตรูนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงมาติดตามได้ในในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like ครับผมกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาในส่วนของระบบชะตาศัตรูนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับระบบเกมนะครับต่างๆสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ก็ให้เลื่อนเลยนะครับชะตาศัตรูครับก็จะมีของรางวัลแจกนะครับสำหรับหินรี status นะครับก็มารับที่นี่นะครับก็คือมาทำกิจกรรมตรงนี้เนาะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะให้ทำการ สู้กับศัตรูนะครับที่เขาจัดมาให้นะครับหนึ่งวันสามารถจับคู่ได้ห้าครั้งนะครับ ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับถ้าเราชนะนะครับจะได้รางวัลด้านบนนะครับ นี่ครับเราก็กดค้นหาศัตรูนะครับ ส่วนรางวัลปลอบใจถ้าเราแพ้แล้วได้อันข้างล่างนะครับโอเคเราทำการค้นหาต่อสู้นี่ครับโอ้โหโคตรเก่งเลยครับ ชนะได้ห้าเม็ดนะครับแพ้ได้เม็ดเดียวนะครับ ก็ลองสู้ดูแล้วกันนะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยนะครับทุกๆคนจะได้ในส่วนของ หินทักษะลัดนะครับก็คือหินที่เราไว้ใช้รี status นี่เองนะครับหินสายฟ้าเนาะ ถ้าเป็นศัตรูที่มันสู้ไม่ได้ครับเราก็กดรับรางวัลได้เลยนะครับนี่ครับถ้าเป็นศัตรูที่เราพอจะสู้ได้นะครับหรือมันให้เป็นชะตาศัตรูด้วยกันนะครับก็คือเราสามารถกดต่อสู้ได้เลยนะครับนี่ครับรางวัลชนะก็จะมี ใบรีคุณสมบัติด้วยนะครับจะได้สองอย่างนะครับในส่วนส่วนนี้นะเราจัดทีมกันนะครับก็จะได้หินทักษะลัดนะครับแล้วก็ในส่วนของ บัตรรีคุณสมบัตินะครับ อ่ะโอเคลองสู้ดูนะครับ ค่าพลังนี่ใกล้เคียงกันมากนะครับสี่ล้านแปดกับห้าล้านนะครับ ต้องลองดูแล้วกันว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ แพ้ชนะก็ไม่เป็นไรนะครับชนะได้แค่ได้ของรางวัลเยอะนะครับแพ้คือได้ของรางวัลน้อยนะอย่าไปซีเรียสมากนะครับ แต่แนะนำนะครับให้มาลงทุกวันนะครับวันละห้าครั้งนะครับ ก็ได้สะสมในส่วนของหินทักษะลัดนะครับแล้วก็ บัตรรีคุณสมบัติด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้งานกันหลังคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้ก่อนแล้วกันนะครับ ดูจากทรงแล้วผมอัดไม่เข้าเลยครับอ้าวได้อยู่ครับ ไอตัวซ้ายสุดของศัตรูเรานะครับโหมันเป็นบัฟ ที่แบบโหดมันอึดมากครับตัวนี้ อ่ะน่าจะได้อยู่นะครับ turn แรก เหลือเดนซี่ตัวเดียวนะครับ เดนซี่นี่ก็อึดใช่ย่อยครับ ยิ่งล่างเมกายิ่งโคตรเทพเลย จัดไปครับ เรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งครับไอ้ไปแล้วสองนะฮะ เดนซี่มันมีเกาะเลยนะฮะ น่าจะไหวอยู่นะครับโอ้โหโฮโอจะตายแล้วนะครับ ต้องเคลียร์เกาะมันก่อนอืออัดเข้าไปจบครับเรียบร้อย อ่าโอเคครับนี่ครับของรางวัลที่ได้รับครับได้เต็มๆนะครับได้เงินครับได้บัตรรีคุณสมบัติแล้วก็ได้ผลไม้ อ่าอัพสัตว์ขี่ด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรา มาดูอีกส่วนหนึ่งอ่ะนะครับอ่ะเราก็เรื่องเหลือ turn ครับเราก็กดค้นหาศัตรูได้นะครับอ่ะนี่ก็สู้ได้เหมือนเดิมนะครับพลังห้าล้านหนึ่งนะเยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะ อ่ะลองสู้ดูแล้วกันนะครับ ชนะหมดก็จะจะดีนะครับได้ของรางวัลเยอะนะ ถึงแพ้ก็ได้ของรางวัลนะครับ แต่ถ้าไม่มาสู้เลยคือไม่ได้เลยนะนะครับผม ไม่งั้นทุกคนจะต้องไปหาบัตรรีหรือบัตรกับในส่วนของหินทักษะลัดเองนะครับแบบการกิจกรรมนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแต่ว่า หมวดชะตาศัตรูนะครับสามารถมาเก็บหินรีคุณสมบัติได้ทุกวันนะครับแล้วก็บัตรรีคุณสมบัติได้ทุกวันนะครับ คือมันเป็นจุดที่ไว้หาอยู่แล้วนะครับ เธอละสองใบสามใบครับวันหนึ่งก็ได้เกินสิบใบแล้วอะไรเงี้ยครับ อย่างบัตรรีคุณสมบัตินะหินทักษะลัดก็วันหนึ่งก็ได้เกินสิบเม็ดอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเรามาลงแข่งชะตาศัตรูนะครับ สู้ไม่ไหวเลยโอ้โหเรียบร้อยครับ เขาน่าจะแข็งแกร่งกว่านะคือพลังอ่ะมันไม่ได้บ่งบอกนะครับ สิ่งที่มันบ่งบอกว่าเก่งหรือไม่เก่งขึ้นอยู่กับว่าของที่เราใส่ด้วยนะ แล้วก็ skill ที่เราใส่ด้วยนะครับโหหลายๆอย่างนะ อ่ะโอเค อ่ะเหลืออีกสอง turn ครับลองดูแล้วกันนะครับ ก็กดค้นหาได้นะเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะค้นหาศัตรูว่าเผื่ออาจจะเจอคนเดิมก็ได้นะครับ ที่มันวนเวียนมาเจอกันนะครับ วันละห้าครั้งนะอย่าลืมนะมาลงนะครับเพราะว่ามันได้ของจริงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองดูนะ อ่านี่น่าจะโอ้คนเมื่อกี้นี่หว่า เฮ้ยคนใหม่ไป น่าลองดูนะครับ ห้าล้านหนึ่งนะครับ โอ้โหตัวแรกที่เราเจอนี่หว่า แต่รอบแรกเราชนะเขานะ รอบนี้ลองดูนะ ก็จัดการลูเกียก่อนแล้วกันนะครับ อือหือ ทำไมรอบนี้มันดูอึดจังวะ โอเคครับ ถ้าเราคิดว่าเราสู้ไม่ได้เรากดยอมแพ้ก็ได้นะครับ ทางขวาบนนะ แต่ผมจะสู้ต่อไป แต่ว่าเรควาซ่าผมจะตายแล้ว ต้องรีบจัดการก่อนอ่ะโอเคครับจัดตัวซ้ายไปก่อนเลยครับอืม โอเคน่าจะชนะอยู่นะแมตช์นี้นะครับ อือ เล่นโฮโอผมร่วงไปแล้วครับ เดนซี่นี่เก่งจริงครับผมอยากได้เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแฟรี่นะครับตัวนี้ โอ้โหแม่งมึนว่ะ ก็ให้แนะนำนะครับ ตัวผู้ช่วยก็ ให้ใช้เลจิกัสก็ได้นะ มันสร้างโล่ให้เราได้นะครับ โอ้อัดไม่เข้าครับ โอ้โห งานเข้าแล้วครับ จากสามต่อหนึ่งครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห แล้วดูเหมือนจะแพ้ด้วยครับ โอเค ผมก็มาด้วยกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับ น่าจะสู้ไม่ไหวนะ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share และกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคนใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ